วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะ จากคุณเบียร์นะคะ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายผลิตภัณฑ์ Home Entertainment นะคะรบกวนสอบถามพี่เบียร์นิดนึงนะคะ วันนี้ พี่เบียร์คาดหวังยังไงกับตัว INFINIA ที่ เปิดตัวในวันนี้บ้างคะ
ครับสำหรับ INFINIA นะครับจะเป็นแคมเปญต่อเนื่องจากปีที่แล้ว ซึ่งเราออกแคมเปญ LIVE BORDERLESS มานะครับ มาในปีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนคอนเซ็ปต์มาเป็น INFINIA LIVE BORDERLESS นะครับซึ่ง ตัวสินค้าตัว INFINIA เองเนี่ยเราโฟกัสที่ 3 อย่างคือเรื่องของดีไซน์นะครับเรื่องของการ Connect กับอุปกรณ์อื่นๆนะครับกับเรื่องของการรับกับคอนเทนต์ได้หลากหลายนะครับสิ่งที่เราคาดหวังในการเปิดตัวครั้งนี้คือเรามีเทคโนโลยีหนึ่งนะครับซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งเราอย่างชัดเจนคือตัว Full LED Slim นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ จะสามารถทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับภาพที่มีมิติคมชัดนะครับดีกว่านะมีพื้นสีดำที่ดีกว่าทำให้ภาพมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เราอยากให้ผู้บริโภครู้นอกจากนี้เรายังอยากให้ผู้บริโภครู้ด้วยว่าสินค้าในหมวดของ LED LCD TV เนี่ยเราได้มีการออกตลาดมาค่อนข้างเยอะมากนะครับก็คือไม่ต่ำกว่า 20 รุ่นนะครับโดยที่รุ่นที่เราโฟกัสก็คือตัวซีรีส์ที่เป็น LX 9500 นะครับซึ่งเป็น Full LED Slim with 3D เทคโนโลยีนะครับสิ่งที่เรา คาดหวังจริงก็คือเรื่องของยอดขายนะครับเพราะว่า target ของเราคือเราต้องการ target เรื่องของยอดขายของตัว market share ของ LCD TV เนี่ยให้เพิ่มขึ้นจากที่เรามีอยู่ 20%ให้เป็น 25% นะครับภายในปีนี้นะครับแล้วเราคิดว่า เทคโนโลยีนี้นะครับเทคโนโลยี Full LED Slim เนี่ยจะเป็นตัวนำให้เราไปประสบความสำเร็จในแง่ของยอดขายที่เพิ่มขึ้นได้
คาดหวังยังไงกับยอดขายครึ่งปีหลังบ้างคะ โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวนำเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็คือ ครึ่งปีหลังเนี่ยเนื่องจากช่วงคาบเกี่ยวของครึ่งปีหลังเนี่ยจะอยู่ในช่วงของฟุตบอลโลกด้วยนะครับซึ่งฟุตบอลโลกเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยยอดขายของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเกือบ 30% นะครับเมื่อเราออกสินค้าใหม่ซึ่งมีเทคโนโลยีที่ดีกว่าเข้ามาด้วยเนี่ยยิ่งทำให้เราค่อนข้างมั่นใจว่าจะทำให้ยอดขายยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่เรา target เอาไว้เนี่ย ที่เป็นบอกว่า market share 25% เนี่ยเราคิดว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยยอดขายเราน่าจะโตขึ้นอีกประมาณเกือบ 20-30% เลยทีเดียวนะครับแล้วทำให้เราสามารถบรรลุ market share 25% ที่เราต้องการได้
ค่ะ โอ้ target ปีนี้ก็น่าลุ้นนะคะ เราคาดหวังว่าน่าจะทำได้นะคะ ไม่ทราบว่าทางพี่เบียร์มีอะไรฝากถึงผู้ใช้LG ไหมคะสำหรับแฟนคลับ
นะครับสำหรับสินค้า LG เองนะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราเป็น แบรนด์ LG เองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่นะครับให้ผลิตสินค้าออกมาเนี่ยที่ค่อนข้างตรงกับความต้องการของผู้บริโภคนะครับอีกทั้งตัวสเปคของสินค้าเองเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งหลายๆหลายๆเจ้าแล้วเนี่ยเราค่อนข้างให้สเปคที่ดีกว่าในราคาที่เกือบจะเท่ากันนะครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของเราค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของคุณภาพนะครับเรื่องของการใช้งานจริงนะครับเรื่องของความคงทนหรือว่าเรื่องของ service ของเราเนี่ย เราค่อนข้างพร้อมในเรื่องของการให้ตรงนี้กับผู้บริโภคนะครับแล้วก็ท่านที่ใช้อยู่เนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับตรงกับความต้องการของท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้นะครับก็อยากให้ลองมาศึกษาดูนิดนึงนะครับว่า LG เรามีสินค้าอะไรบ้างนะครับซึ่งมีเทคโนโลยีที่ดีกว่าแล้วก็น่าสนใจมากกว่าแล้วลองมาใช้ดูนะครับแล้วลองว่าจะไม่ผิดหวัง
ค่ะท้ายนี้นะคะทางเว็บ LCDSpec ก็ขอขอบคุณพี่เบียร์มากนะคะ ที่ให้บทสรุปที่ดี อย่าลืมนะคะ เลือกสินค้าอย่าลืมไปพิจารณาสินค้า LG ที่บูธได้นะคะ ติดตามชมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ